เอาละครับผมตะกี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือพื้นโทรศัพท์ผมเต็มนะผมต้องขอโทษด้วย โอเคถ้างั้นผมก็จะแยกเป็น เป็นนั่นละกันนะแยกเป็นระหว่าง part วัน เอ กับ part วัน บี แล้วกันนะผมผมต้องขออภัยด้วยนะผม อ่า เรามาเล่นต่อเถอะ อ่ารอนี่ โห เราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมอ่า เมสซี่เบล
Bale on the ball.
ซานเช
Sanchez.
ส แล้วก็ยิง
And he shoots. Oh,
ยิงได้สวยมากครับซานเชสยิงสวยเลยครับ ยิงให้คนดูไง เล่นมุกอะไรเนี่ยแป๊กก็แป๊กมาเราเล่นต่อป๊อกบาโอ้ยอย่างเงี้ยล้ำชัวร์ เตะทิ้งไปเลย
Oh, he's well offside.
เออ เตะทิ้งเนี่ยนะครับผมผมต้องขอโทษด้วย ผมขอดู replay นะครับผมจังหวะนี้คือ นั่นใช่ไหม คือแบบ ล้ำ <laughs> แต่พอเตะไปปั๊บยิงเข้า แต่ขอลองประมวลดูก็เออถ้ามันไม่ล้ำก็โกอาจจะปัดได้ อืม โอ้ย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 เตลิง
Oh, and dispossessed there.
มาเจียว กาเรตเบล
Oh, this is crisp passing.
กาเรตเบลไงครับผมส่งให้ใครเออ
Shoots! Well taken by the goalkeeper.
เจริญพร ไปเลย ไม่เอาหนักพวก
Now, this could be costly.
เชกิโอรามอสมิรันดา
Did well to win the ball back.
เจลิง
Sterling.
เบล
Bale on the ball.
เกเรตเบล
And there's the shot, and the keeper really glad that wasn't on target.
โอ้ยิงอะไร เนี่ ย น่าจะกดแรง ไปนะฮะ
Sure he'd have got to that. Good, clean game so far.
ผมต้อง ขออภัยด้วยถ้า ผมเล่นไม่ค่อยดีนะฮะ
Keeper sends it long.
มันเป็นช่วงกดดันนะฮะ
The assistant's
ไม่ล้ำครับผมจังหวะนี้ก็สติ เข้าไปแล้ว
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
มาต่อเลย
Adding to his team's tally, it's becoming a rout. Good interception. Bale on the ball. Oh, well intercepted. Rossi. And he's won it back for his team. And he shoots. And it's saved by the keeper.
โอ้ ยอะไรเนี่ย ถ้าเชียร์บอลอยู่นี่ผมด่าพ่อด่าแม่แล้วเนี่ย รายการนี้ผม จะละเมิด การด่า
Long throw there.
นะผมคำด่าต่างๆผมอาจจะมีพูด น้อยแต่ว่าบางทีผมก็ไม่พูดนะฮะ
Oh, it's a clear chance. There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
โอเคผมจะเล่นให้สุภาพที่สุดแล้วกันนะฮะ สำหรับผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่ด้วยก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าผมพูดออกไปนะฮะ โอเคมาห้าประตูแล้ว
For this player, and an example for young players everywhere as he grabs a hat-trick.
ต้องการอีกเพียง แค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะ ครับผมนาย
Rossi.
ก็จะ success แล้ว successful นะครับผม
He's headed back for his team.
เมส ซี่จังหวะนี้จังหวะนี้สวยแน่นอนไม่มีใครมาเติมนะแม่งก็วางด้วย ยิง
What a finish!
เท้าซ้ายนะครับผมลีโอเนลเมส ซี
Oh, what a stunning goal here.
่
He finds the back of the net with ease.
ไม่เสียแรงที่ ซื้อในมานะครับผม
Goals are flying in here, and they'll be chuffed with adding another.
สเตอร์ลิง ซานเชสเนมาร์เจีย
And the team swap possession again.
โอ้ ยมิรันดา มิ มิรันดา โอ้ย โอ้ยเอ้ย
Tackled by Alves.
อย่า
Need to defend well here.
no ปีเตอร์เช็ค โอ้โห รอด้วย
Good defending.
แม่เตะทิ้งเลย อ่า full time นะครับผม ก็คือหมดเวลานะฮะ แม่ดีใจกันนะครับผม ส่วน Man of the Match ก็คือเบลนะครับผม สำหรับทีมผมก็ซาแซกยูไนเต็ดนะครับผมช่างมันเถอะครับ อ่าสถิตินะ total shoot ยิงไปทั้งหมด สิบสาม ลูก แต่แต่เข้าแม่งแค่ หก ลูกนะครับผม ยิงเข้ากรอบ เจ็ด ลูกนะครับผม โอเคมาผมก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ ผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์ได้ผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บซาโยนาระนะครับ